นี่นะคะ อันนี้จะเป็นบทสรุปเนาะ บทสรุปในส่วนของนามเป็นปัจจัยให้กับนามนามเป็นปัจจัยให้กับรูปใช่ไหมคะ หนังสืออยู่ในหน้า57หัวข้อแรกก่อนนะฮะสงเคราะห์ปัจจัย24ข้อในบทวิญญาณปัจจยานามรูปัง วิปากวิญญาณเนี่ยวิปากวิญญาณนะเห็นไหมวิปากวิญญาณทั้งหมดมีเท่าไหร่ฮะ7 8 8 5 4นั่นนะ ทั้งหมดเลยอะ32ใช่ไหมฮะ วิปากะ32วิปากวิญญาณ32ช่วยนามนามก็คือเจตสิกที่เกิดร่วมกับตนใช่ไหมคะ อย่างอกุศลวิบาก7เนี่ยนะ มีเจตสิกเกิดร่วม10อัญญา10เป็นวิริยะปิติฉันทะนั่นแหละนะฮะ แล้วก็อกุศลอเหตุกะกุศลวิบาก8ช่วย อัญญา11ซึ่งเกิดกับตนนะฮะ เว้นปิติฉันทะ มหาวิบาก8ช่วยเจตสิก33รูปวิบาก5ช่วยเจตสิก35อรูปวิบาก4ช่วยเจตสิก30อย่างนี้นะอันนี้คือหัวข้อนี้เลยวิปากวิญญาณช่วยนามคือเจตสิกที่ประกอบได้อำนาจปัจจัย9นะนามช่วยนาม ได้9ปัจจัยก็คือสหชาตะ สหชาตะแปลว่าเกิดพร้อมใช่ไหมคะ สหชาตะเกิดพร้อม สหชาตานิสยะ สิ่งไหนเป็นที่อาศัยให้กับสิ่งไหน วิญญาณใช่ไหมคะวิญญาณเป็นที่อาศัยให้กับนามเข้าใจนะคะสหชาตานิสยะมา สหชาตัตถิอัตถิแปลว่ายังมีอยู่ใช่ไหม นี่สิ่งนี้ยังมีอยู่32ยังมีอยู่ จึงช่วย35โดยรวมเนี่ยนะเนี่ยช่วยกันเป็นคู่ๆแบบนี้นะ นี่นะ ยังมีอยู่ อวิคตะยังไม่ปราศจากไปใช่ไหม เพราะมีอยู่นั่นเองไม่ไปยังไม่ไป นะจึงเป็นที่อาศัยให้เขาได้ เข้าใจใช่ไหมคะ อย่างเงี้ยนะ ปัจจัยนี้เรียกว่าปัจจัยใหญ่ นะว่าโดยรวมใหญ่ สหชาตะสหชาตานิสยะสหชาตัตถิสหชาตะอวิคตะอย่างนี้นะ อัญญมัญญะคือ ทั้งหมด32ซึ่งกันและกันกับ35นี่ว่าโดยรวมเข้าใจนะคะอัญญมัญญะมาอัญญมัญญะแปลว่าแก่กันและกันใช่ไหม ก็คือพึ่งกัน ทั้งสองอย่างพึ่งกัน วิปากปัจจัย ทั้งหมดนี้ว่าโดย32 7 8 8 5 4 32 32นี้เป็นวิบากหมดเลยใช่ไหมคะเป็นวิบากวิปากกับปัจจัยมา นามกับนามสัมปยุตกันได้สัมปยุตตาปัจจัยมา เข้าใจนะคะ ได้ละนี่เรียกว่าปัจจัยกลาง ส่วนปัจจัยเล็กมีอาหารกับอินทรีย์ใช่ไหม อาจารย์ศรีสุดาคะ78854นี่เป็นอาหาร ชื่ออะไรนะชื่อว่าอะไรนะ มันมีกัปพลีการาหาร ผัสสาหารมโนสัญเจตนาหาร วิญญาณอาหารใช่ไหมเป็นวิญญาณอาหาร นะอาหารตัวนี้นะ ถ้าจำไม่ได้ก็เขียนนะคะ ดึงลงมาเลยก็เขียนวงกลมเอาไว้วงกลมเอาไว้แล้วก็เขียนว่าวิญญาณอาหารจะได้จำได้ นะ อินทรีย์ 78854เนี่ยเป็นอินทรีย์ชื่อว่าอะไรนะมนินทรีย์ใช่ไหมชื่อว่ามนินทรีย์ใช่ไหม นี่ ได้ละ นะได้9ได้9ปัจจัยนามเป็นปัจจัยให้กับนาม ได้9ปัจจัย หัวข้อที่2หน้า57นะคะหัวข้อที่2นะ ปฏิสนธิวิญญาณ ช่วย หัตถยรูปหัตถยวัตถุนะฮะ ได้ปัจจัย9ดูบนกระดานนะอาจารย์เขียนบนกระดานให้แล้วนะคะ